ขอบคุณสำหรับรีวิวนะคะ ใช้ดีจริงค่ะ สั่งมา สาม กระปุกผิวใสผิวขาวขึ้นขอบคุณจากใจนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสครับของจ๊ะนะคะ ชื่อว่า Jcrown นะคะ ของจ๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่รักขา เป็นสครับเกลือค่ะ แต่ไม่บาดผิวเลยที่รักเป็นเกลือจากทะเลเดดซีนะคะนำเข้ามาจากอิสราเอลเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะเขามีสารสกัดถึง สิบเอ็ด ตัวด้วยกัน มีสารสกัดของ olive oil ด้วยนะคะนำเข้าจากอิตาลี ตัวนี้นะคะจะทำให้ผิวเราขัดไปแล้วนะที่รักนะ ผิวเราจะขาวกระจ่างใสออร่า ใครที่เป็นสิวที่หลังนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยด้วยนะคะกลิ่นหอมมากแต่ไม่มีน้ำหอมนะคะ ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบน ไม่มีซิลิโคน ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ใช้เป็นน้ำมันหอมระเหยจากธรรมชาติ กลิ่นเปปเปอร์มินท์ที่รักแบบ คือดีอะและราคาแบบ <laughs> จิ้มตะกร้า ราคาก็ถูกเกินนะคะ หนึ่งกระปุกใช้ได้ สองถึงสาม เดือน หนึ่งอาทิตย์นะคะ ขัดแค่ประมาณ สาม ครั้ง ไม่เกิน สาม ครั้งกำลังดีนะคะ แต่ถ้าใครที่ข้อศอกดำ เข่าดำ ขาหนีบดำ ก้นดำ อันนี้ใช้ได้ทุกวันเลย ใช้นิดเดียวพอนะคะ เพราะอันนี้เป็นหัวเชื้อสครับเลย ที่รักดูดิ หัวเชื้อปะ อันเนี้ยเข้มข้นสุดๆนะคะ เลิศมากตัวนี้นะคะ เจคาวนะคะ ทุกคนของจ้าเองนะคะ ขอบคุณคุณพี่ที่มารีวิวให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ได้เป็นกล่องแบบนี้นะ มีกล่องให้ด้วย <laughs> หรูหรามากนะคะ ที่รัก กดเลยค่ะ คุณค่ะ